เรื่องราวของจอห์นนี่ไรอันนักเขียนนิยายเกี่ยวกับความรักแต่ในชีวิตจริงนั้นตรงกันข้ามเขาไม่เชื่อในรักแท้และมีนิสัยเจ้าชู้มักจะจัดนัดกระชับมิตรกับสาวๆไม่ซ้ำหน้าอยู่บ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งจอห์นนี่ได้เจอกับเมอร์ซี่ผู้หญิงที่ทำให้เขาได้รู้จักความรักจริงๆและนั่นก็ทำให้หลายๆสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเขาเจอเหตุการณ์บางอย่างจอห์นฮับสตูดิโอขอนำท่านเข้าสู่มหากาพย์แห่งการบุกอัดเป็ดน้อยในหนังเรื่องเมอร์ซี่จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาดื้อดื้อดื้อดื่มกันเปิดเรื่องมาจอห์นนี่กำลังนั่งเขียนฉบับร่างนิยายเรื่องใหม่ซึ่งตั้งชื่อว่าเมอร์ซี่และภาพก็ตัดไปที่จอห์นนี่กับเมอร์ซี่กำลังจู๋จีกันอยู่ภายในห้องส่วนตัวแล้วจอห์นนี่ก็ได้เซอร์ไพรส์มอบแหวนพร้อมกับขอเธอแต่งงานเมอร์ซี่ดีใจมากจนเธอยิ้มไม่หุบและแน่นอนเธอก็ตอบตกลงแล้วหนังก็ย้อนเรื่องราวกลับไปตอนที่จอห์นนี่ยังไม่เจอเมอร์ซี่ในเช้าวันสดใสแต่จอห์นนี่เพิ่งได้นอนเพราะเมื่อคืนเขาได้ดื้อดื้อดื้อดื่มกับเป็ดน้อยทั้งคืนและเอริกที่เพิ่งถูกสาวหักอกก็แวะมาระบายและขอกำลังใจจากเขาแต่จอห์นนี่ก็ต่อว่าและสั่งให้เขาหยุดตามผู้หญิงใจร้ายคนนั้นและเดี๋ยวเขาจะพาไปหาสาวสวยคนใหม่มาดามใจแทนเพราะในคืนนี้จอห์นนี่ได้จัดงานปาร์ตี้เลี้ยงฉลองให้กับนิยายเล่มใหม่ของเขาที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากซึ่งเจคเพื่อนสนิทของจอห์นนี่ก็มาร่วมงานและเป็นพิธีกรดำเนินงานให้ด้วยในงานนี้ก็มีคนมากหน้าหลายตาและเหล่านักวิจารณ์มากมายมาร่วมงานอย่างคับคั่งหลังจากจอห์นนี่กล่าวเปิดงานเขาก็เริ่มมองหาสาวสวยที่จะชวนจัดนัดกระชับมิตรด้วยในคืนนี้จนเขาไปถูกใจกับเฮเธอร์สาวเสิร์ฟผมบลอนด์คนหนึ่งจอห์นนี่ก็ได้นัดแนะชวนเธอไปดื่มหลังจากเสร็จงานปาร์ตี้ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเฮเธอร์ที่ดูเป็นเด็กดีพูดเพราะขยันทำงานจะยอมตกลงไปดื่มกับจอห์นนี่และเพื่อนๆก็เชื่อว่าการที่เฮเธอร์ตอบตกลงอาจจะเป็นเพราะเกรงใจเขาเพราะเขาคือเจ้าของงานจอห์นนี่ก็เลยท้าพนันกับเพื่อนว่าถ้าคืนนี้เขาได้ดื้อดื้อดื้อดื่มกับเฮเธอร์เพื่อนๆจะต้องจ่ายให้เขาห้าสิบดอลลาร์จากนั้นจอห์นนี่ก็ชวนเอริกไปหาจีบสาวภายในงานเพราะเขาหวังว่าจะช่วยทำให้เอริกหายเศร้าแต่จอห์นนี่ก็ได้เหลือบไปเห็นเมอร์ซี่และนั่นก็ไม่อาจทำให้เขาละสายตาจากเธอได้เลยเขาเดินตรงเข้าไปคุยกับเธอเพื่อทำความรู้จักด้วยประโยคทักทายว่าคุณคือผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเมอร์ซี่ก็หัวเราะแล้วก็ตอบกลับไปว่าคุณคิดหรือว่าประโยคนี้จะทำให้คุณได้จัดนัดกระชับมิตรกับฉันพอจอห์นนี่เจอประโยคนี้เข้าไปก็ถึงกับอึ้งแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขายิ่งมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะเธอให้ได้เขาพยายามชวนเธอคุยไปเรื่อยๆจนจอห์นนี่รู้ว่าเธอมีอาชีพเป็นนักเขียนเช่นกันแต่ทันใดนั้นเฮเธอร์สาวเสิร์ฟที่จอห์นนี่เพิ่งจีบไปเธอก็เดินมาถามเมอร์ซี่กับจอห์นนี่ว่าต้องการเครื่องดื่มไหมโดยท่าทีที่ไม่พอใจนายพลาดแล้วจอห์นสมมึงบอ เมื่อขบวนรถไฟชนกันโดยไม่ได้นัดหมายทำให้คืนนี้จอห์นนี่ก็ชวดทั้งเฮเธอร์และเมอร์ซี่แถมเขายังต้องเสียพนันให้กับเพื่อนๆอีกด้วยวันต่อมาจอห์นนี่ก็ตั้งใจตื่นแต่เช้าเพื่อมาฟังคำวิจารณ์ชื่นชมหนังสือของเขาจากสำนักพิมพ์ต่างๆแต่ยกเว้นสำนักเดียวที่เขียนวิจารณ์เขาในแง่ลบและยังบอกอีกว่าหนังสือของเขานั้นเขียนออกมาเหมือนมันไม่มีชีวิตและมันมีแต่ความว่างเปล่าซึ่งจอห์นนี่ก็โมโหไม่พอใจมากและเขายิ่งรู้ว่าคนที่เขียนคำวิจารณ์ของสำนักนั้นก็คือเมอร์ซี่ยิ่งทำให้จอห์นนี่รับไม่ได้เข้าไปใหญ่เขาไปหาเมอร์ซี่ถึงห้องพักแล้วก็ต่อว่าเธอที่วิจารณ์ผลงานของเขาไม่ดีเพราะโกรธที่เมื่อคืนเขาทำเจ้าชู้ใส่เธอแต่เมอร์ซี่ก็ยืนยันว่าเธอนั้นได้ส่งคำวิจารณ์ก่อนที่จะเจอกับจอห์นนี่ซะอีกจอห์นนี่รู้สึกเสียหน้ามากและอยากจะทำให้เมอร์ซี่เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อเขาในทางที่ดีขึ้นเขาเลยท้าให้เมอร์ซี่ลองออกเดทกับเขาซึ่งเธอก็ตอบตกลงหลังจากออกเดทกับเมอร์ซี่จอห์นก็รู้สึกหลงรักเธอมากขึ้นเพราะเธอไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆและเมอร์ซี่ทำให้เขาเห็นมุมมองในด้านอื่นๆของความรักซึ่งเขาไม่เคยเจอจากผู้หญิงคนไหนเลยนอกจากเสียงครางตอนที่เธอเหล่านั้นลงไปคุยกับไส้เดือนของเขาซึ่งนั่นมันก็ทำให้เพื่อนๆต่างพากันแปลกใจที่ได้ยินคำพูดนี้ออกมาจากปากของจอห์นนี่และการนัดเดทครั้งต่อไปจอห์นนี่ก็ได้ชวนเมอร์ซี่มาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาแต่เมอร์ซี่ก็ต้องแปลกใจมากที่ห้องของจอห์นนี่นั้นโล่งไปหมดราวกับว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่แต่แท้จริงแล้วจอห์นนี่อยู่ที่นี่มาตั้งห้าปีแล้วเมอร์ซี่ก็ได้แนะนำให้จอห์นนี่ควรจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ในครัวติดไว้บ้างไม่ใช่เอาแต่ออกไปทานนอกบ้านทุกวันทั้งสองนั่งคุยกันไปสักพักเมอร์ซี่ก็มีอาการหอบหืดกำเริบแล้วเธอก็รีบหยิบยามาพ่นและนั่นทำให้จอห์นนี่เริ่มเรียนรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเธอทำให้เขามีความเป็นห่วงเป็นใยเธอมากขึ้นตั้งแต่นั้นมาความรักของทั้งสองก็เริ่มเบ่งบานมากขึ้นและจอห์นก็ได้พัฒนางานเขียนของเขาขึ้นเรื่อยๆจนเมอร์ซี่ชมไม่หยุดปากซึ่งจอห์นนี่ก็ภูมิใจมากๆเพราะคำวิจารณ์ของเมอร์ซี่คือสิ่งที่เขาเชื่อถือมากที่สุดที่ทั้งตรงและจริงใจแต่คบกันไปได้สักพักจอห์นนี่ก็ต้องเศร้าเพราะเมอร์ซี่ต้องได้กลับไปทำงานที่นิวยอร์กจอห์นนี่ไประบายให้เจคฟังซึ่งเจคก็งงมากที่จอห์นนี่ยังไม่เคยได้ดื้อดื้อดื้อดึมกับเมอร์ซี่เจคก็เลยแนะนำทางเลือกให้สองทางคือหาสาวคนใหม่มาดามใจกับอีกหนึ่งทางคือทำยังไงก็ได้ให้เมอร์ซี่เปลี่ยนใจไม่กลับไปนิวยอร์กจอห์นนี่ก็เลยปิ๊งไอเดียชวนเมอร์ซี่เดทที่ร้านอาหารอย่างหรูและโรแมนติกเขาชวนเธอเต้นรำจากนั้นจอห์นนี่ก็ได้สารภาพรักกับเธอซึ่งเมอร์ซี่ก็สารภาพเช่นกันว่าเธอรักจอห์นนี่แล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันเซตบักจอนอีกแล้วแล้วภาพก็ตัดมาในปัจจุบันจอห์นนี่กำลังนั่งดื่มอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งสภาพเขาดูแย่มากๆหนวดเคราเขาลุงลังแถมเมาแล้วก็ยังทะเลาะกับบาร์เทนเดอร์จนทำให้เขาถูกตำรวจจับขังคุกซึ่งเจ๊กก็ต้องมาประกันตัวจอห์นนี่ที่โรงพักเจ๊กพยายามถามว่านายเป็นอะไรมีปัญหาอะไรถึงหาเรื่องทะเลาะกับคนอื่นไปทั่วแต่จอห์นนี่ก็ไม่ตอบกลับหาเรื่องจะชวนเจ๊กทะเลาะแทนจนเจ๊กต้องจอดรถไล่เขาลงจากรถจอห์นนี่ก็เงียบแล้วก็ร้องไห้พร้อมกับบอกกับเจ๊กว่าเขาคิดถึงเมอร์ซี่มากๆเจ๊กก็เลยชวนจอห์นนี่ไปพักที่บ้านของเขาสัก สองสาม วันซึ่งเอริกก็เป็นเพื่อนที่ดีม มากๆเขาได้แวะเอาข้าวของจำเป็นมาให้จอห์นนี่ถึงบ้านของเจคแล้วเจคก็พาจอห์นนี่ออกไปเที่ยวข้างนอกพร้อมกับหาสาวสวยมาดูแลเขาจอห์นนี่เดินไปเข้าห้องน้ำเขาก็บังเอิญเจอกับเฮเธอร์ซึ่งเฮเธอร์ตอนนี้เธอสวยแซ่บกว่าเดิมมากและเธอก็อยากจะรื้อฟื้นความหลังเฮเธอร์ก็เลยชวนเขาไปดื่มต่อที่ห้องของเธอพอไปถึงห้องเฮเธอร์ก็จัดการยั่วยวนจอห์นนี่แล้วเธอก็ลงไปคุยกับไส้เดือนพ่นลมของเขาแต่ทว่าเธอพยายามคุยไปเท่าไหร่ไส้เดือนของจอห์นนี่ก็ไม่ตอบรับและแน่นิ่งไปซึ่งจอห์นก็รู้สึกอายมากๆแล้วเขาก็หนีกลับบ้านทันทีปล่อยให้เฮเธอร์งงอยู่คนเดียวเสียชื่อจอห์นเบิดเลยและที่จอห์นนี่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าในใจของเขามีแต่เมอร์ซี่คนเดียวเท่านั้นเขาไม่สามารถที่จะมองผู้หญิงอื่นได้อีกแล้ววันต่อมาจอห์นนี่ก็ได้ไปที่ตึกแห่งหนึ่งซึ่งเคยเป็นที่ทำงานเก่าของเมอร์ซี่เขาได้ขึ้นลิฟต์ไปด้วยความเศร้าสายตาเขาเหม่อลอยเหมือนกับว่าเขากำลังรำลึกความทรงจำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเมอร์ซี่จากนั้นจอห์นก็กลับมาที่บ้านของเจคเจคก็ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่าไปไหนมาทั้งวันจอห์นนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเขาและเจคก็ได้แนะนำให้จอห์นนี่รู้จักกับเพื่อนของเขาที่ชื่อโรบินซึ่งโรบินเป็นสาวโสดเรียกได้ว่าเจคพยายามทุกวิถีทางให้จอห์น move on ต่อไปได้แต่จอห์นนี่ก็ไม่ได้สนใจที่อยากจะสานสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นในตอนนี้จอห์นนี่ได้มีโอกาสนั่งคุยกับโรบินสองต่อสองและเขาก็ได้รู้ว่าโรบินโสดเพราะแฟนของเธอได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตซึ่งจอห์นก็รู้สึกอินกับเรื่องราวของโรบินมากแล้วจอห์นก็เดินไปชกหน้าเจคแรงๆครั้งหนึ่งแล้วก็เดินออกไปทันทีแล้วจอห์นนี่ก็ตรงไปหาพ่อเขาที่บ้านเขาได้ระบายความทุกข์ที่อยู่ในใจและจอห์นนี่ก็ได้ถามพ่อว่าทำใจยังไงตอนที่แม่เสียไปซึ่งพ่อก็บอกว่าแค่ยอมรับความจริงเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปจดจำช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันไว้เป็นความทรงจำดีๆและคิดถึงเขาด้วยความสุขมากกว่าความเศร้าและภาพก็ตัดย้อนกลับไปในตอนที่จอห์นนี่กับเมอร์ซี่ขับรถเปิดประทุนไปเที่ยวพักร้อนที่ทะเลด้วยกันซึ่งทั้งสองก็มีความสุขกันมากๆและจอห์นนี่ก็มั่นใจว่าเมอร์ซี่จะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปจนวันตายจอห์นนี่จึงตัดสินใจพาเมอร์ซี่ไปแนะนำให้พ่อรู้จักซึ่งพ่อก็ชอบเธอมากๆและให้การต้อนรับเธอเป็นอย่างดีหลังจากนั้นทุกอย่างก็เหมือนว่าจะราบรื่นไปได้ด้วยดีจนในวันหนึ่งที่จอห์นนี่ได้ขับรถไปส่งเมอร์ซี่ที่ทำงานทั้งสองจูบร่ำรากันอย่างโรแมนติกแล้วเมอร์ซี่ก็รีบเดินเข้าไปในตึกโดยลืมหยิบกระเป๋าไปด้วยซึ่งจอห์นนี่ก็ขับรถออกไปเลยเช่นกันโดยไม่ทันสังเกตว่ากระเป๋าของเมอร์ซี่ยังอยู่ที่เบาะข้างๆตัดภาพมาที่เมอร์ซี่ที่กำลังขึ้นลิฟต์ไปจู่ๆเธอก็เกิดอาการหอบหืดกำเริบและยาพ่นของเธอก็ดันอยู่ในกระเป๋าที่ลืมไว้ในรถของจอห์นนี่และนั่นก็ทำให้เมอร์ซี่ไม่สามารถหายใจได้และเสียชีวิตภายในลิฟต์ส่วนจอห์นนี่ก็ได้แวะไปหาเจคเพื่อคุยเรื่องงานกันในทันใดนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายว่าเมอร์ซี่เสียชีวิตแล้วและนั่นก็ทำให้เขาเสียใจ มากๆเขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้เลยถึงแม้ว่าจอห์นนี่จะสามารถทำให้เมอร์ซี่เปลี่ยนใจไม่กลับไปนิวยอร์กและอยู่กับเขาต่อได้แต่เขาก็ไม่สามารถห้ามไม่ให้ความตายมาพรากเมอร์ซี่ไปจากเขาได้แล้วภาพก็ตัดกลับมาตอนที่จอห์นนี่กับพ่อนั่งคุยกันหกเดือนผ่านไปจอห์นนี่ตัดสินใจก้าวต่อไปด้วยความเข้มแข็งและเขาได้เขียนนิยายเรื่องใหม่อีกครั้งโดยถ่ายทอดเรื่องราวของเขากับเมอร์ซี่และมันก็ประสบความสำเร็จมากๆในงานเลี้ยงฉลองก็มีผู้คนมาแสดงความยินดีกับเขามากมายและหนึ่งในนั้นก็มีโรบินมาด้วยและด้วยความที่ทั้งสองเคยเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดมาเหมือนกันก็เลยจะเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดีและทั้งสองก็เปิดใจยอมรับที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันและก็เดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ